อีกประเด็นหนึ่งครับเมื่อวานนี้ครับพลตำรวจตรีณัฐศักดิ์ชวนาสายครับผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบครับก็บอกว่าทางฝ่ายสืบสวนได้ควบคุมตัวนายอานนท์วัฒน์วรเมธชยางกูลนะครับเป็นอดีตผู้สมัครพรรคภราดรภาพจากหน้าบริษัทแห่งหนึ่งย่านวังทองหลางครับพร้อมหน้ากากอนามัยหนึ่งร้อยกล่องรวม ห้าพัน ชิ้นมาสอบสวนหลังพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการโพสต์ขายหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้นตอนนั้นฮะ
ครับ
นายบอยสอนสุวีเนี่ยนะก็ที่ถูกดำเนินคดีฐานนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ สอบสวนนายอานนท์วัฒน์รับสารภาพว่าเปิดเพจอานนท์วัฒน์จริง สั่งซื้อหน้ากากจากนายทุนนะครับแล้วก็เอาไปขายนะแล้วก็ยังเป็นตัวแทนให้กับนายพันยศด้วย
อืม
ได้ส่วนแบ่งชิ้นละสิบสตางค์นะครับเบื้องต้นถูกดำเนินคดีข้อหาจงใจให้ราคาต่ำเกินหรือสูงเกินนะครับก็ตาม ราคาตามประกาศของคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่สิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับอยู่ระหว่างการเอาผิดขยายผลครับนี่ เรียบร้อยครับ
โอ้
นะครับส่วนอีกประเด็น
เราต้อง
เมื่อวานนี้เห็นว่ามี ภาครัฐเขาก็ประชุมกันนะทั้งกระทรวงอุตสาหกรรมต่างๆก็
ครับผมมีมีหลายกระทรวงครับที่กำลังเล่นอันนี้อย่างกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยครับ
ครับ อืม
ก็เตรียมแจกหน้ากากให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เออ เอา แล้วกระทรวงอุตสาหกรรมมาเกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็คือเป็นน่าจะเป็นงบของกระทรวงอุตสาหกรรม
เอาแล้วกระทรวงสาธารณสุขที่แล้วก็พาณิชย์อะไรอ่ะ
ไม่ กระทรวงพาณิชย์ก็ยังส่งไปให้ทางกระทรวงสาธารณสุขรายรายวันก็คือวันละหนึ่งล้านห้าแสนชิ้น
เออเออ ครับ
ที่ทางกระทรวงพาณิชย์แนะนำนะครับ
อืม
ส่วนกระทรวงอุตสาหกรรมเมื่อวานนี้ก็ออกมาแถลงนะครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็แถลงว่าทางกระทรวงได้เตรียมแจกหน้ากากให้กับประชาประชาชนประมาณสิบล้านชิ้น โดยกระทรวงจะเริ่มแจกทางไปรษณีย์ครับส่งถึงบ้านเลย
อืม โอ้โหนี่ไง
จัดส่งถึงบ้านครับให้กับ
เออ
ประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครที่มีชื่อตามภูมิลำเนา
จริงเหรอ
อ่าครับผม
เอาอย่างพวกเราก็ได้หมดเลยดิ
ได้หมดเลยครับครบแต่เป็นหน้ากากผ้านะครับ
ก็ยังดีครับ
อ่าครับผมโดยจะเริ่มเริ่มตั้งแต่วันที่ได้รับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับ สำหรับจำนวนรายชื่อในข้อมูลทะเบียนบ้านทุกครัวเรือนในเขตกรุงเทพมหานคร จำนวนทั้งหมด ห้าจุดหก ล้านชิ้นเขาสำรวจมาแล้วครับรายชื่อใน
อืม
ในกรุงเทพ
หมายถึงให้บ้านละ
ตามจำนวนรายชื่อเลยครับ
อ๋อเหรอ
สมมุติว่าบ้านคุณกบมี สามสี่ คน
ก็ให้ตามนั้นเลย
อ่าตามจำนวนรายชื่อเลยครับ
ดู ก็ทำอย่างนี้เองนะไม่เห็นจะยากเลยและอุตสาหกรรมเนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเขาไม่ได้มีข้อมูลอะไรพวกนี้เลยนะ
ครับเขา
เขาทำได้เลยฮะ
ก็ไปประสานกับทางเขตว่าอ่าขอดูข้อมูลอ่าสำเนาทะเบียนบ้านอ่าแต่ละบ้านมีกี่กี่คนแล้วก็จัดส่งตามนั้นเลย
เออ โอ้โหนี่ฮะคุณ
ในกรุงเทพนี่ ห้าจุดหก ล้านชิ้น
แม่นะ
อ่าส่วนที่เหลือก็จะส่งจังหวัดปริมณฑล แล้วก็เหลือจากปริมณฑลก็ยังจะส่งให้กับทางโรงพยาบาลนะครับ
นี่
ส่งอ่าที่เหลือก็จะส่งให้ทางแม้กระทั่งไปรษณีย์ไทยก็ส่งให้ขสมกก็ส่งให้สำนักงานตำรวจก็จะส่งให้สามแสนชิ้น
โอ้โห เออ
อ่าส่วนโรงพยาบาลสิบ สิบแปดแห่งก็จะส่งให้โรงพยาบาลละ หนึ่งจุดแปด แสนชิ้น
อืมอืมอืม
แม้กระทั่งอ่าหน่วยงานรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ก็จะให้หมดเลย
อันนี้เป็นหน้ากากผ้า
หน้ากากผ้าครับ
เออแต่ประเด็นก็คือว่าระบบการบริหารจัดการเนี่ยเขาเจ๋งไง
ครับ
นะครับแทนที่กระทรวงที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยจะทำตั้งแต่ตอนแรกแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ไม่ทำ
ครับ
ตอนใหม่ๆเห็นป่ะ ไปขายหน้ากากด้วยที่ทำเนียบอะ
อ้าว ขายราคาแพง
อะไรนะอันเท่าไหร่นะอันละสี่บาท
ครับ
ใช่ไหมแพงด้วย
ใช่ปกติ
แล้วคนไปต่อแถวกันยาวเหยียด ทุเรศทุรังจริงว่ะ
ครับผมแต่แต่ไออย่างที่กระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานนี้นะครับมันก็มีประเด็น
นี่ต้องชื่นชมนะขออนุญาตชื่นชมเลยนะฮะคุณเลยนะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะฮะคนนี้นี่ก็คือแต่ก่อนเป็นมือดีของคุณทักษิณนะ
ครับผม ครับผมกระทรวงอุตสาหกรรมครับผม ครับผม
เออ ครับ
อ่าเมื่อวานที่ที่กระทรวงสาธารณสุข มีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
อืม
อันนี้รัฐมนตรีเกษตร
ครับ
ก็นำหน้ากากอนามัยเนี่ยจำนวน
เอา
แปดหมื่น ชิ้น
เออ
ไปไปมอบให้ทางกระทรวงสาธารณสุข
เอา
ก็เหมือนว่าเอามาช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์
แต่ที่หานั้นคือโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นผู้รับ
ครับผม คือแต่
เป็นผู้รับมอบ
คือแต่ละกระทรวงก็ตอนนี้ก็มาช่วยเหลือกันอ่าเห็นว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยทางทีมแพทย์บุคลากรพยาวงพยาบาลยังขาดแคลน
มาช่วยกัน มันขาดแคลนอืม
กระทรวงเกษตรก็เลยยื่นมือมา
แล้วทำไมกระทรวงกระทรวงเกษตรเขาหาหน้ากากได้วะเนี่ย
แปดแปดหมื่นชิ้นครับเมื่อวานมามอบให้ครับ
เออเอาเอานะประเด็นประมาณนี้
ครับผมก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่ก็ต้องชื่นชมนะกระทรวงอุดนะเจ๋งเลยนะไอ้เรื่องแจกหน้ากากผ้าอะไรเนี่ยโอเคละแต่ว่า
ครับ ครับ
ระบบการราชการที่ส่งไปถึงบ้านเลยแล้วดูด้วยบ้านนั้นมีคนแจกให้หมดเนี่ย
คือคือมันทำอะไร ทำให้ง่ายขึ้นอ่ะ
เออไม่เห็นจะยากเลย
อ่าก็ส่งไปรษณีย์ก็เนี่ยทยอยแจกอะไรไปแบบนี้ครับ
เออ ผมจำได้ตอนรายงานข่าวตอนหนึ่งอะกระทรวงพาณิชย์ให้ไปต่อคิวซื้อนะโคคิวคิวยาวเป็นเป็นเป็นงูอะโอ้โหเห็นแล้ว
ครับ ครับ
หมด
คือระบบการจัดการแต่ละกระทรวง
ความฉลาดของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
ครับผม ครับ
นะครับ